ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมก็ ยาง มาเบิ่งกกตาวนะครับ ว่ามันจะพอออมพอหยังผมมันกับ นี่นะครับตาวนะครับ ตาวลักษณะนี้จะเป็นลักษณะนี้นะครับตาว ครับ กกตาวนะครับ ไปเบิ่งกกตาวนะครับ มันก็ยอดบ่บ่ใหญ่นะครับเนาะ นี่ครับกกตาวนะครับ นี่ครับกกตาว บ่ใหญ่นะครับ ก้มมาเบิ้งนะครับ ก้มลงมาดู โอ้อันนี้เห็ด เห็ดไข่ออกแล้วครับเด้อท่านผู้ชมเด้อเริ่มจะออกแล้วเด้อผู้ใดที่รู้จักเห็ดไข่ออกนะครับ นี่นะครับเห็ดไข่นะครับ นี่ครับ แต่ว่าดอกนี่เนี่ยคือใจบ่ค่อยดีนะครับ แต่ว่ายังยังยังจีได้อยู่ครับยังตำแจวได้อยู่นะครับเนาะตำแจวหอมๆได้อยู่นะครับนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นสองดอกครับเนาะลองดูครับว่าจะเห็นอีกบ่ครับ โอ้นี่เลยครับ มันกำลังขึ้นนะครับนี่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  นี่ นี่นะครับนี่ นี่ครับ นี่นะครับกำลังขึ้นนะครับเนาะ นี่โอ้มันออกสำนี่นะครับออกบหลายนะครับเนาะ อ่ะคือเสียบ่ได้เตาแล้วครับจะเอา เอ่อเห็ดไข่นะครับ จะไปตำแจ่วนะครับเนาะแล้วก็ จะหาเอ่อหาหน่อไม้นะครับ มาลวก หรือมาต้มนะครับเนาะจับแจ่วคืออยู่โอเคอยู่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผม หาแนวใส่นะครับเนาะ ครับพอดีนะครับถุงหิ้ว ติดถุงมาน้ำนะครับนี่นะครับ โอ้ยหนอ ใจบ่ค่อยดีแล้วครับโอ้ย ค่อยๆก็เห็นแห้งบ่ได้นะครับ คือสิเป็นเมโตไปแล้วครับเนี่ย นะครับ อ่าเอาจะจีตำเจียวหอมอยู่นะครับ โอ้โอ้ยกันออกได้หลายกันหลายนะครับเนาะบางมองออกหลายนะครับ บางมองก็ออกมาหลายนะครับ นี่ได้สองดอกนะครับ โอ้ยกันนี้มันคือมันคือบ่บานเนาะครับเนาะ โอ้ย โอ้ นี่นะครับ โอ้ยมันออก คือว่าหน้าผลนะครับเนาะ นักนักแล้วล่ะ ไหนล่ะโอ้ นี่นะครับมีแค่นี้นะครับ อ่ะพอได้จีน้ำพริกหน่อยก็หรือปนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาหน่อไม้นะครับเนาะ หาหน่อไม้เพราะ สรุปแล้วก็ได้แค่นี้นะครับนี่ครับ ก็แล้วแรงอยู่นะครับนี่นะครับแล้วแรงอยู่นะครับเห็นว่าน้อยๆสิก็แล้วแรงอยู่ครับเพราะว่าเขาดัดแปลงนะครับเนาะเอาไป เอ่อจีนะครับ จีแล้วก็เอาไปตำแจ่วนะครับแล้วก็ลวกหน่อไม้กับนะครับ สุดยอดนะครับอาหารบ้านนอกบ้านนอกเขาเนาะ นะครับ นี่ครับ นี่ถือว่าแล้วแรงนะครับเนาะหาหน่อไม้ นะครับ มันได้เฮ็ดก็ต้องหาหน่อไม้นะครับตัวประกบนะครับเนาะ เอาไปต้มนะครับตำพริก นะครับ สุดยอดนะครับ ถือโป้นนะครับ เอา นี่นะครับ นี่ตาวนะครับ ตาวนะครับ ใบจะเป็นลักษณะนี้นะครับเอามันคือมือๆแทนเนาะนี่นะครับใบตาวนะครับ นี่ก็เอาไป แกงกระแซบนะครับนี่นะครับตาวนะครับแต่ว่ามาเอาแล้วครับมัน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 บ่ใหญ่นะครับ นี่นะครับมันบ่ใหญ่นะครับ เราต้องเอาตัดแค่นั้นนะครับเป็นยอดนะครับ ยอดนะครับ แกงใส่ไก่ใส่หยังก็อร่อยนะครับนี่คือตาวนะครับ นะครับ เอาละครับ ไปหาหน่อไม้นะครับเนาะ ครับ เอาละครับท่านผู้ชมมาพ่อหน่อไม้นะครับเนาะ พอได้ ต้มนะครับนี่นะครับ อุ้ยมันกำลังเงาโดนนะครับเนาะมาคอยมันได้มาเอานะครับเขาเจ้าก็คือจะบ่ว่างนะครับ นะครับ ต่อนะครับพอได้ต้มครับ กับป่น เห็ด อะไรนะเห็ดไข่นะครับเนาะ นี่นะครับมีดฟันเลยนะครับตรงนี้นะครับไม่ค่อยได้คุดนะครับ มีดฟันนะครับไปต่อนะครับ นี่นะครับ ส่วนมากมันจะเงาๆนะครับเพราะว่า ตรงนี้มันจะเงาเลยนะครับ โอ้โห นี่นะครับ นี่ครับ หน่อยก็ช่างมันพอดีอร่อยนะครับเนาะ ต้มกับน้ำพริกนะครับ เริ่มจะค่ำอีกแล้วเนาะ บรรยากาศอึมครึมนะครับเพราะมันอยู่ใน บ้านหน่อไม้ไรนะครับเนาะ นะครับ นี่ครับ อ่าแล้วแรงย้อนนี่นะครับเนาะ นะครับ เอาละครับผมจะถ่ายไประยะระยะไปนะครับเนาะ เออนี่เลยครับ ครับโอ้ย นี่แหละครับ อุ้ย มันบดอากาศบดครับเนาะ นะครับโอ้ย นี่นะครับ แทบจะบ่มีแล้วครับเนาะเลยครับ เอาละครับหามาเยอะเติมแล้วครับเนาะเอาพอได้กินก็พอแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปต้มนะครับเนาะ ต้มแล้วก็จะกับ น้ำพริก เอ่อกระทึก เห็ดดานนะครับอีกอีกภาคเห็ดดานนะครับเนาะ ปนเห็ดดานนะครับเนาะปนเห็ดดานหรือปนเห็ดไข่นะครับเห็ดไข่เห็ดไข่นะครับเห็ดไข่นะครับ อ่ะ เจอกันที่บ้านครับ มาครับเด้อมากินแจ่วเห็ดนะครับเด้อ นี่หน้าตาเป็นลักษณะนี้ครับแจ่วนะครับแจ่วเห็ดไอเห็ดไข่นะครับเนาะ เห็ดไข่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็หน่อไม้ที่เขาเอาไม้มาหั่นนี่นะครับเนาะหน่อไม้นะครับชุกแล้วครับ อันนี้ก็ ลิ้นผ้านะครับเนาะ ลิ้นผ้าครับโอ้โหมีแต่ของเผ็ดๆทั้งนั้นนะครับกินวันนี้ ใส่ปลาแดกพร้อมนะครับเพราะว่า ไอ้เฮ็ดต้องใส่ปลาแดกเนาะไอ้จีแล้วตอนจีตอนนั้นผมก็บ่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่ามันจะยาวเกินไปนะครับเนาะเพราะว่าต้มนี่ระยะยาวนะครับต้มหน่อไม้นี่ก็ระยะยาวเติมนะครับ เอาพอพูดมากเนาะกินเลยนะครับเนาะมาเด้อครับมาเด้อท่านผู้ชมมาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ นะครับนี่แก้ว นั่นนะครับ แก้วเฮ็ดนะครับเนาะ มีแต่ของเฮ็ดนั่นนะครับ ปกติผมเนี่ยว่ากับก้อยเนี่ยนะครับอันนี้มากับ เจลนะครับเนาะมันคนละทีบเลยนะครับ กินไหมครับ แซ่บอยู่หน่อยหวานๆนะครับ มันคูนะครับเนาะเพราะว่า เห็ดเจลต้องกับไอ้หน่อไม้ต้มนี่ มันจะแซ่บนะครับจะเข้ากันนะครับเนาะ ที่กินปลาแดกพร้อมจะหน่อยนะครับ มาเด้อครับเด้อมามากินข้าวเย็นกันนะครับเด้อ เฮียต้มแล้วนะครับมันก็ใส่เวลาโดนเติมนะครับ อืมมีแต่ของเพชรทั้งนั้นบ้านี่ จำมาขึ้นครับ ใส่เลยครับ ที่แรกก็จะไปหาตาวนะครับแต่มันขอเฮ็ดก่อนก็เอาเฮ็ดมา ดัดแปลงเฮ็ดแก้วนะครับ มันหอมนะครับเฮ็ดไอ้เฮ็ดไข่มันหอมนะครับ หรืออีพานเขาเรียกว่าเฮ็ดดานนะครับ จะป่นก็ได้จะน้ำพริกก็ได้นะครับนี่เอาแจวเอาเลยครับว่าภาษาของเขาก็แจวเนาะ เผ็ด สุดยอดเลยมีของเผ็ดทั้งนั้นน่ะ มาเลยครับเด้อมากินกันนะครับเด้อ กินคนเดียวก็เงาเงาคนเดียวเนี่ยครับเพราะว่าบ่มีหมูกินน้ำครับ มีจะมาเบิ่งแก้วปตะขาบ่ออกแค่จะไหวนะครับเนาะ หอมเห็ดไข่นะครับ ใส่คำใหญ่ๆจะหน่อยครับหน่อไม้ครับคำหน่อยมัน มาแซ่บนะครับ เขาเริ่มติดมือละ หน้านี่มันหน้าฤดูหน่อไม้นะครับเข้าป่าก็น้องหน่อไม้อย่างเดียวครับ รู้สึกว่า จะเริ่มเผ็ดแล้วครับ บ่ไหวแล้วครับ อืม เอาละครับคลิปนี้ผมก็จะพาแค่นี้นะครับเนาะ เพราะว่ามันจะยาวเกินไปนะครับ คลิป แจ่วเห็ดเห็ดไข่นะครับเนาะ หรือว่าเห็ดดานหรืออย่างก็แล้วแต่นะครับ แต่มีแค่นี้นะครับเนาะ เจอคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ผมรถศรียาทำมาหากินก็ขอตัวลาก่อนนะครับ เจอคลิปหน้านะครับเนาะ เดี๋ยวจะไปหายังยังเดี๋ยวจังติดตามกันใหม่นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาครับครับว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ กลางพระเข่านะครับเนาะ เจอคลิปหน้าครับ